ความเดิมจากภาคที่1นะครับหลังจากที่ฟงไสหยกได้ไปลองยุดกูนาให้กับชาวกวางตุ้งไม่สำเร็จเพราะตกใจในหน้าตาของเจ้าสาวที่เป็นคนใช้แม่ของเขาจึงเข้ามาต่อสู้กู้เกียรติแทนปลอมตัวเป็นพี่ชายของฟงไสหยกใช้นามว่าฟงต้าหยกต่อสู้จนชนะเป็นเหตุทำให้พ่อตาดีใจรีบยกขบวนขันหมากมาต้อนรับลูกเขยถึงที่บ้านทำให้ฟงไสหยกจำใจแต่งงานเพราะแม่ถูกจับเป็นตัวประกันแต่เมื่อเขาได้รู้ความจริงว่าเจ้าสาวตัวจริงนั้นก็คือถิงถิงหญิงคนที่รักทำให้ทั้งสองคนดีใจเป็นอย่างมากพ่อตาจึงรีบจัดงานแต่งอย่างใหญ่โตเชิญผู้ว่าและผู้ตรวจการเก้ามณฑลมาร่วมงานและนั่นก็คือจุดเปลี่ยนครอบครัวตระกูลฟงเป็นคนของพรรคฟ้าดินหรือพรรคดอกไม้แดงที่ต่อต้านราชสำนักเลยเหลาหูพ่อตาจึงตกกระไดพลอยโจรไปด้วยแล้วเกิดการต่อสู้กันผลสรุปพ่อของฟงไสหยกถูกจับส่วนเมียของพ่อตานั้นโดนยิงตายเมื่อถึงวันประหารฝงตักพ่อของฟงไสหยกขาวบุกเดี่ยวมาช่วยพ่อแบบไม่กลัวตายจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแต่สุดท้ายก็ได้รับความช่วยเหลือจากประมุขเฉินพรรคฟ้าดินหรือพรรคดอกไม้แดงช่วยชีวิตพ่อรอดพ้นจากการถูกประหารและฆ่าผู้ตรวจการเก้ามณฑลได้สำเร็จหลังจากนั้นประมุขเฉินได้รับฟงไสหยกเป็นบุตรบุญธรรมเดินทางไปเข้าร่วมพรรคดอกไม้แดงพร้อมกับภรรยาถิงถิงและเรื่องราวของฟงไสหยกในภาคที่2ปิดตาสู้จะเป็นอย่างไรฟงไสหยกจะสามารถแจ้งเกิดสร้างชื่อเสียงได้หรือไม่เชิญรับชมกันเลยครับ หลังจากประมุขเฉินกลับมาที่พักชาวบ้านทุกคนดีใจได้จัดงานเฉลิมฉลองแห่มังกรเพื่อเป็นสิริมงคลอย่างใหญ่โตต้อนรับประมุขอย่างสมเกียรติฟงไสหยกและถิงถิงนั่งรับประทานอาหารมื้อค่ำอยู่ในโรงเตี๊ยมขณะนั้นก็ได้มีไต้ซือรูปหนึ่งขอเข้ามาบิณฑบาตในร้านแต่ก็โดนเสี่ยวเอ้อไล่ออกจากร้านเพราะดูทรงแล้วไม่น่าจะมีตังค์ฟงไสหยกด้วยความใจดีจึงบอกเสี่ยวเอ้อว่าให้ไต้ซือเข้ามาฉันอาหารมื้อค่ำในร้านแล้วลงบัญชีเขาได้เลยระหว่างในเหตุการณ์นั้นก็ได้มีคุณหนูที่แต่งตัวเป็นชายนั่งอยู่ในโรงเตี๊ยมเห็นเข้าจึงเกิดความประทับใจหลงรักในตัวฟงไสหยกเมื่อไต้ซือมานั่งร่วมโต๊ะอาหารก็อยากแสดงความขอบคุณด้วยการดูดวงให้แต่ไต้ซือดูดวงยังไงดันให้สองผัวเมียได้ทะเลาะกันบอกว่าฟงไสหยกจะได้เมียอีกคนทำให้ถิงถิงไม่พอใจเดินรุกหนีออกไปจากโต๊ะทำให้ฟงไสหยกต้องรีบไปตามง้อภรรยาถึงบนหลังคาแต่ก็มีคุณหนูที่ปลอมตัวเป็นชายตามมาขัดจังหวะจึงโดนถิงถิงตบหน้าและฝากความแค้นครั้งนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาเอาคืนขณะนั้นประมุขเฉินได้เดินเข้ามาในโรงเตี๊ยมพอดีไต้ซือจึงรีบทักท่านประมุขว่าสีหน้าดูหมองคล้ำเหมือนจะมีเคราะห์ประมุขเฉินก็รีบออกตัวก่อนว่าตัวเองไม่เชื่อเรื่องดวงแต่เพื่อพิสูจน์ว่าดูดวงแม่นไต้ซือจึงขอดูลายมือจากนั้นก็รีบคุกเข่าลงและบอกว่าขออภัยฝ่าบาทท่านประมุขเฉินก็พูดว่าท่านไต้ซือได้กล่าวเกินไปแล้วไต้ซือรีบบอกว่าถึงแม้ประมุขเฉินจะไม่ใช่ฮ่องเต้คนปัจจุบันแต่ลายมือของท่านนั้นบ่งบอกได้ว่าพ่อของท่านนั้นคือผู้ที่สูงส่ง ทำให้ประมุขเฉินคิดถึงอดีตในวัยเด็กในช่วงระหว่างเกิดการแย่งชิงอำนาจเกิดความวุ่นวายในราชสำนักท่านแม่ได้ส่งประมุขเฉินหลบหนีไปอยู่กับลุงที่ประเทศญี่ปุ่นและเปลี่ยนชื่อเป็นเฉินเจียลู่พร้อมกับกล่องความลับซึ่งในนั้นมีจดหมายบอกถึงประวัติประมุขเฉินแต่ระหว่างทางได้มีคนร้ายชาวญี่ปุ่นได้เข้ามาแย่งชิงกล่องความลับนั้นไปได้ไต่ซือได้ย้ำนักย้ำหนาช่วงนี้มีเคราะห์ท่านประมุขเฉินจงระวังคนที่ทำร้ายท่านได้ก็คือคนที่ใกล้ตัวขณะเดียวกันคนที่ช่วยท่านได้ก็คือคนที่ใกล้ตัวเช่นกันแต่ท่านไต้ซือได้ลืมดูดวงตัวเองก่อนจะมาโรงเตี๊ยมว่ากำลังจะมีเคราะห์ถึงแก่ชีวิตระหว่างนั้นคณะเชิดมังกรกระโดดขึ้นมาทำท่าทางแสดงคารวะต่อท่านประมุขเฉินแต่หารู้ได้ไม่ว่าคณะมังกรนั้นก็คือทีมลอบสังหารได้สาดน้ำมันและพ่นไฟจากหัวมังกรหวังจะใช้ไฟเผาประมุขเฉินให้ตายแต่ดวงท่านประมุขนั้นยังไม่ถึงคาดคนที่รับเคราะห์เต็มๆก็คือไต้ซือถูกไฟคอกตายอย่างอเนจอนาถประมุขเฉินถึงแม้จะมีวรยุทธ์สูงส่งแต่มานักฆ่ามากันเยอะเกือบจะพลาดท่าเสียทีแต่ก็เอาตัวรอดมาได้ฝากรอยบาดแผลเอาไว้กับนักฆ่าคนหนึ่งส่วนลูกบุญธรรมฟงไสหยกก็ได้ฉายเดี่ยวแสดงฝีมือจัดการกับนักฆ่าจนเพ่นหนีออกไปสรุปเป็นว่าค่ำคืนนี้ไม่สามารถลอบฆ่าท่านประมุขเฉินได้รุ่งเช้าวันต่อมาประมุขเฉินได้จัดประชุมพรรคดอกไม้แดงติดตามความคืบหน้าด้านธุรกิจค้าขายและด้านเกษตรกรรมเพื่อนำเงินเข้าสู่พรรคไว้คอยจัดสรรปันส่วนช่วยเหลือชาวบ้านที่ทุกข์ร้อนระหว่างนั้นก็ได้มีคนในหมู่บ้านป้าจางนำลูกมาให้ท่านประมุขได้ตั้งชื่อให้แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดป้าจางได้โยนเด็กขึ้นไปข้างบนท่านประมุขจึงรีบอุ้มเด็กไว้ป้าจางอาศัยจังหวะนี้ใช้มีดลอบสังหารแต่ท่านประมุขดวงยังแข็งอยู่ถีบป้าจางจนกระเด็นออกมาแล้วเหตุการณ์ก็เกิดชุลมุนขึ้นท่านประมุขเฉินสั่งห้ามห้ามฆ่าป้าจางแต่ทันใดนั้นหยูจินไห่หรือพ่อบ้านหยูที่หน้าตาเหมือนจะเป็นมิตรมิจฉาชีพกระโดดเข้ามาบอกว่าขออภัยท่านประมุขที่เข้ามาช้าพ่อบ้านหยูได้จัดการฆ่าป้าจางตายสนิทชินิดไม่ทันพูดสั่งเสียอะไรสักคำและความจริงก็ปรากฏได้มีคนร้ายปลอมตัวเป็นป้าจางแต่จะขอเกริ่นนำก่อนนะครับเกี่ยวกับหยูจินไห่หรือพ่อบ้านหยูพ่อของเขานั้นได้เป็นท่านประมุขพรรคคนเก่าแต่หลังจากที่ได้เสียชีวิตลงแล้วแทนที่หยูจินไห่ผู้เป็นลูกชายจะได้สืบทอดตำแหน่งหัวหน้าพรรคแต่กลับกลายเป็นท่านประมุขเฉินได้ถูกคัดเลือกเป็นหัวหน้าพรรคแทนทำให้พ่อบ้านหยูรู้สึกไม่พอใจแต่ก็ไม่สามารถแสดงออกได้มากนักแต่ก็คอยที่จะหาโอกาสโค่นล้มประมุขเฉินอยู่เช่นกันตัดมาในเหตุการณ์ครับหลังจากที่รู้ว่าคนภายนอกได้แอบเข้ามารอบสังหารท่านประมุขทำให้ฝ่ายของพ่อบ้านหยูเป็นฝ่ายถูกโจมตีว่าเป็นผู้ดูแลเรื่องความปลอดภัยแต่กลับปล่อยให้คนภายนอกเข้ามาได้ยังไงหรือพ่อบ้านหยูกันแน่ที่เป็นฝ่ายรู้เห็นเป็นใจ ถึงตอนนี้ทำให้ฝ่ายของท่านประมุขเฉินและฝ่ายของพ่อบ้านหยูเกิดการทะเลาะกันประมุขเฉินไม่อยากจะให้เรื่องบานปลายจึงสั่งห้ามทั้งสองฝ่ายให้หยุดทะเลาะกันพ่อบ้านหยูถูกกล่าวหาว่าไม่ภักดีต่อท่านประมุขเขาจึงแสดงความรับผิดชอบหยิบกระบี่จะแทงตัวเองตายประมุขเฉินจึงรีบคว้าแขนเอาไว้แต่ก็ต้องมาสะดุดเพราะรอยบาดแผลที่แขนพ่อบ้านหยูมันเหมือนกับตำแหน่งบาดแผลที่เขาได้ฝากเอาไว้กับนักฆ่าที่แฝงตัวมาในคณะหุ่นเชิดมังกรแต่ท่านประมุขก็ได้แค่สงสัยพูดไปว่าข้าเชื่อเจ้าประมุขพรรคคนเก่านั้นมีคุณธรรมแล้วลูกชายของท่านจะมารอบฆ่าทำร้ายข้าได้ยังไงขณะนั้นลูกชายของพ่อบ้านอยู่ได้เดินเข้ามาก็บอกว่ารู้จักกับป้าคนนี้เมื่อตะกี้ยังให้ว่าวมาเล่นเลยแล้วบอกให้หนูพาป้าเข้ามาในนี้พ่อบ้านอยู่รู้สึกหน้าแหกกลัวความลับจะแตกจึงเตะสั่งสอนและจะฆ่าปิดปากลูกชายฟงไสหยกที่อยู่ในเหตุการณ์จึงเข้ามาช่วยทำให้ท่านประมุขเฉินรู้สึกโล่งอกและพอใจแต่ด้วยความเป็นเด็กวัยรุ่นฟงไสหยกเพิ่งเข้ามาในพรรคไม่รู้ว่าพ่อบ้านอยู่นั้นคือใครอยู่ในตำแหน่งอะไรถึงแม้ว่าเขาจะทำถูกแต่กิริยาท่าทางนั้นคุยโอ้อวดไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่โฆษณาตัวเองว่าเป็นบุตรบุญธรรมของท่านประมุขเฉินเป็นหนึ่งใน10วีรชนของชาวกวางตุ้งเพื่อเป็นการสั่งสอนและปกป้องลูกบุญธรรมก่อนที่เรื่องจะบานปลายประมุขเฉินจึงเตะสั่งสอนทำโทษฟงไสหยกต่อหน้าพ่อบ้านหยูและทุกคนภายในพรรคและให้ศึกษากฎของพรรคดอกไม้แดงท่องจำให้ขึ้นใจโดยให้วัวปังเป็นพี่เลี้ยงคอยสอนชี้แนะฟงไสหยกท่องกฎของพรรคท่องไปก็บ่นไปไม่เข้าใจว่าจะท่องไปเพื่ออะไรจนทำให้พ่อบ้านอยู่ที่คอยจะหาเรื่องอยู่แล้วกล่าวหาว่าไปดูถูกกฎพรรคที่พ่อของเขาได้ตั้งเอาไว้จึงได้โอกาสที่จะสั่งสอนเด็กเมื่อวันซืนสักหน่อยจากนั้นจึงเกิดการต่อสู้กันฟงไสหยกถึงแม้จะมีวรยุทธ์กังฟูที่ว่องไวได้เปรียบที่ความหนุ่มแน่นกว่าแต่ด้วยประสบการณ์และความหนักหน่วงวรยุทธ์ของพ่อบ้านอยู่นั้นทำให้ฟงไสหยกเป็นรองถูกซัดไปหลายหมัดเช่นกันประมุขเฉินได้เข้ามาห้ามทั้งสองคนให้หยุดทะเลาะต่อยตีกันได้แล้วถ้าจะสู้กันก็เก็บแรงไว้สู้กับพวกแมนจูจะดีกว่าพ่อบ้านอยู่ด้วยความเก่าเกมจึงรีบกล่าวคำขอโทษและบอกว่าเขาเพียงจะสั่งสอนวรยุทธ์ให้กับฟงไสหยกเพียงเท่านั้นซึ่งมาถึงตอนนี้แล้วประมุขเฉินมีความรู้สึกว่าฟงไสหยกไม่มีความนิ่งความอดทนเอาซะเลยยอมหักไม่ยอมงอถึงแม้จะมีเจตนาดีช่วยเด็กนั้นมันไม่ผิดแต่วิธีการนั้นมันไม่ถูกคนเราจะทำงานใหญ่ต้องห่วงงานใหญ่เอาไว้ก่อนถ้าจะมอบหมายให้ทำการใหญ่คงจะพังแน่ๆประมุขเฉินได้ไล่ฟงไสหยกออกไปจากพรรคให้กลับไปขายผ้ากับแม่เจ้าไม่มีความเป็นผู้นำไม่มีทางเป็นใหญ่เป็นโตได้แน่ๆถิงถิงที่เห็นสามีของตัวเองถูกไล่จึงเข้ามาปลอบใจฟงไสหยกบอกว่าเรากลับไปที่บ้านช่วยแม่ขายผ้ากันดีกว่าจะอยู่ให้เขากลั่นแกล้งทำไม แต่ฟงไสหยกเมื่อยิ่งถูกดูถูกเขายิ่งต้องการพิสูจน์ว่าเขาสามารถทำได้และนั่งเป็นประมุขพรรคให้ได้วันต่อมาประมุขเฉินซึ่งได้มีสายลับอยู่ในราชสำนักคอยส่งข่าวสารซึ่งในค่ำคืนนี้วันนี้เขาได้รับข่าวสารว่าวันที่1เดือน6จะมีชาวญี่ปุ่นนำกล่องความลับอันยิ่งใหญ่ผ่านมาที่เมืองร้อยดีซึ่งกล่องความลับนี้มันอาจจะเป็นกล่องเดียวกันที่ถูกชาวญี่ปุ่นแย่งชิงไปในวัยเด็กรุ่งเช้าประมุขเฉินเรียกประชุมเหล่าพรรคมอบหมายภารกิจชิงกล่องความลับจากชาวญี่ปุ่นซึ่งภารกิจในครั้งนี้ฟงไสหยกได้รับโอกาสคัดเลือกเช่นกันพาบานอยู่ที่มองดูอยู่นั้นก็ไม่พอใจเท่าไหร่นักแต่เมื่อรู้ว่าหมายเลขตำแหน่งที่ฟงไสหยกได้รับนั้นคือหมายเลข 49 เขาหัวเราะเยาะเป็นอย่างมากเพราะเป็นหมายเลขตำแหน่งที่ต่ำที่สุดภายในพรรคในเวลาต่อมาแม่ของฟงไสหยกเหมียวซุยหัวก็ได้ทำน้ำแกงขี่ม้ามาให้ลูกชายซึ่งก็มาช้าไปฟงไสหยกได้ขี่ม้าออกไปปฏิบัติภารกิจแล้วตัดมาฉากเหล่าคณะดอกไม้แดงกำลังดักซุ่มโจมตีรอจังหวะชิงกล่องความลับจากญี่ปุ่นระหว่างนั้นก็ได้มีหญิงสาวสวยคนหนึ่งแต่งชุดกิโมโนนำหน้าขบวนอารักขากล่องความลับฟงไสหยกด้วยความที่คิดน้อยเกรงว่าผู้หญิงคนนี้จะตกอยู่ในอันตรายจึงรีบเข้าไปเตือนด้วยความหวังดีแต่ผู้หญิงคนนั้นก็คือนายน้อยที่เคยปลอมตัวเป็นชายเคยเจอเขาในโรงเตรียมที่ปลื้มฟงไสหยกอยู่หลังจากนั้นเหตุการณ์จึงเกิดชลมุนต่อสู้กันพวกชาวญี่ปุ่นได้ไหวตัวทันรู้ว่ามีคนกำลังจะชิงกล่องความลับโดยที่ฟงไสหยกก็ไม่ได้สนใจมุ่งมั่นเพื่อที่จะแย่งชิงกล่องความลับสักเท่าไหร่นักกลับไปช่วยสาวสวยให้รอดพ้นจากอันตรายขณะนั้นเหมียวซุยหัวแม่ของเขาปลอมตัวเป็นซามูไรญี่ปุ่นตามมาช่วยกลัวว่าลูกชายจะได้รับอันตรายแต่สุดท้ายทั้งสองคนแม่ลูกก็ถูกชาวญี่ปุ่นใช้วิชาจี้จุดสกัดไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้พวกชาวญี่ปุ่นจึงเดินเข้ามาฆ่าแต่พวกเขาก็รอดชีวิตมาได้เพราะหัวหน้าก็คือหญิงสาวแสนสวยที่ตกหลุมรักฟงไสหยกนั่นเองสั่งให้นักฆ่าชาวญี่ปุ่นนี้กลับไปพร้อมกับกล่องความลับผลสรุปภารกิจในครั้งนี้มีผู้ร่วมภารกิจทั้งหมด9คนและมีผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวก็คือฟงไสหยกซึ่งแน่นอนคนที่รอถากถางซ้ำเติมก็คือพ่อบ้านหยูจนทำให้เหมียวซุยหัวเกือบจะมีเรื่องทะเลาะกันโชคดีที่ประมุขเฉินได้เข้ามาห้ามไว้ก่อนและเขาจะจัดการเรื่องนี้เองส่วนเหมียวซุยหัวไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ลูกชายเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปปฏิบัติภารกิจมีชีวิตรอดกลับมาได้แต่ถูกกล่าวหาว่ารักตัวกลัวตายที่เข้ามาอยู่ในพรรคก็หวังเงินทองและชื่อเสียงกันทุกคนนั่นแหละเธอจึงชวนลูกชายลาออกจากพรรคไปค้าขายผ้าก็ได้เงินเหมือนกันแถมไม่ต้องเสี่ยงตายแต่สิ่งที่ทำให้เหมียวซุยหัวเปลี่ยนใจไม่พาลูกชายลาออกจากพรรคก็คือเธอได้เจอกับคนรักเก่าศิษย์พี่ร่วมสำนักวัวปังซึ่งไม่ได้เจอกันมานานมาอยู่ในพรรคนี้เช่นกันนั่นเองแต่จะขอเล่าย้อนกลับไปก่อนนะครับวัวปังเป็นศิษย์พี่ร่วมสำนักสมัยยังหนุ่มๆสาวๆเหมียวซุยหัวตกหลุมรักแต่วัวปังก็ไม่เล่นด้วยกลัวว่าจะเป็นข้อครหากินคนในสำนักเดียวกันแต่ใจจริงก็อยากกินอยู่หรอกเมื่ออาจารย์ได้ตายไปศิษย์พี่จึงลงจากเขา แม้ขนาดเหมียวซุยหัวเอาน้ำแกงไปให้ขอติดตามศิษย์พี่ไปท่องยุทธจักรด้วยแต่กลับถูกปฏิเสธแบบไม่ใยดีกลายเป็นปมในใจตั้งแต่นั้นมาและในค่ำคืนนี้ด้วยความดีใจเหมียวซุยหัวจึงจัดเตรียมเหล้ามาหลายไหเฉลิมฉลองกันสักหน่อยว่าปังรู้ดีว่าค่ำคืนนี้เขาจะต้องโดนข่มขืนแน่ๆถึงแม้พยายามหนีก็หนีไม่พ้นแต่ความจริงเหมียวซุยหัวเธอรู้ดีว่าศิษย์พี่ของเธอนั้นอาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาจี้จุดให้จึงกะจะมอมเหล้าศิษย์พี่และบอกให้ช่วยสอนวิชาจี้จุดให้กับลูกชายฟงไสหยกของเธอแต่เหตุการณ์กลับเลยเถิดศิษย์พี่เป็นฝ่ายเสียตัวให้กับศิษย์น้องแต่เรื่องมันก็ไม่ได้จบเพียงเท่านี้เหมียวซุยหัวเกิดท้องป่องขึ้นมาชาวบ้านรู้ต้องจับตัวเธอไปถ่วงน้ำแน่ๆเธอจึงมาถามหาความรับผิดชอบกับศิษย์พี่ที่กำลังอาบน้ำอยู่ทำเธอท้องแล้วจะรับผิดชอบยังไงแต่ศิษย์พี่บัวปังกลับแปลกประหลาดใจมีอะไรกันเพียงแค่ช่วงค่ำคืนท้องจะป่องไว้ได้ยังไงเมื่อตรวจชีพจรดูจึงรู้ว่าแค่ท้องอืดธรรมดาเท่านั้นเองส่วนทางด้านกล่องความลับชาวญี่ปุ่นได้นำมามอบให้กับผู้ว่าสองมณฑลโดยมีกัวจือลูกสาวคอยคิดถึงพร่ำพรรณนาถึงฟงไสหยกเมื่อครั้งได้มาช่วยนางไว้ซึ่งในจวนผู้ว่านั้นก็ได้มีสายลับไปรายงานประมุขเฉินว่ากล่องความลับนั้นอยู่ในจวนผู้ว่าสองมณฑลเพื่อที่จะส่งต่อให้กับฮ่องเต้เฉียนหลงแถมตอนนี้ลูกสาวกัวจือได้แอบชอบบุตรบุญธรรมของท่านด้วยจากนั้นประมุขเฉินจึงวางแผนกันว่าอาศัยความได้เปรียบที่หน้าตาของฟงไสหยกทำทีว่าไปจีบกวดจือลูกสาวผู้ว่าให้ตกหลุมรักแล้วรีบชิงกล่องความลับหนีออกมาแต่ในจังหวะนั้นก็ได้มีพ่อบ้านหยูผู้มั่นใจในหน้าตาอันหล่อเหลาเอาการจึงขออาสาทำภารกิจนี้เองทำให้ประมุขเฉินและฟงไสหยกเกือบจะกั้นขำเอาไว้ไม่อยู่พ่อบ้านหยูอ้างว่าท่านประมุขไว้ใจให้ฟงไสหยกไปทำภารกิจได้ยังไงครั้งที่แล้วก็ทำงานล้มเหลวประมุขเฉินบอกว่าพ่อบ้านหยูและพวกเราทั้งหมดมีรายชื่อในทางการเกรงว่าจะเป็นอันตรายถูกจับก็เลยเหลือแต่ฟงไสหยกคนเดียวพ่อบ้านหยูจึงท้าว่าถ้าฟงไสหยกสามารถนำกล่องความลับกลับมาได้เขายินดีจะขัดรองเท้าให้ส่วนฟงไสหยกก็ตอบรับคำท้าว่าถ้าทำไม่สำเร็จก็จะยินดีให้ทำลายวรยุทธ์จากนั้นภารกิจจึงเริ่มต้นขึ้นกวดจือได้รับจดหมายก่อนเกี้ยวพาราสีและขอนัดพบเจอเธอดูมีความสุขกระปี้กระเป๋าขึ้นมาจนพ่อของเธอได้รู้ว่าลูกสาวนั้นได้มีความรักกับชายหนุ่มในพรรคดอกไม้แดงที่เป็นศัตรูกับฝ่ายราชสำนักแต่พ่อของเธอก็บอกว่าฟงไสหยกที่นัดลูกสาวไปพบครั้งนี้คงจะหวังผลอะไรบางอย่างและไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆจากนั้นทั้งสองคนพ่อลูกจึงมาพนันกันว่าฟงไสหยกนั้นจริงใจต่อลูกสาวหรือไม่ เมื่อถึงวันนัดเจอที่วัดถึงแม้ฟงไสหยกจะมีเมียแล้วแต่เรื่องการจีบสาวนั้นไม่เป็นเอาซะเลยต้องคอยให้แม่มาเป็นโค้ชให้ตลอดเวลากัวจือบอกฟงไสหยกว่าถ้ารักนางจริงอยากแต่งงานด้วยอีก3วันพ่อของเธอจะจัดการประลองยุทธเลือกคู่ให้กับเธอให้เขาไปเข้าร่วมประลองยุทธถ้าชนะก็จะได้แต่งงานกับเธอฟงไสหยกจึงตอบตกลงแต่มีข้อแม้ว่าเมื่อเขาแต่งงานต้องมอบกล่องความลับให้กับเขากัวจือจึงตอบตกลงเมื่อถึงวันประลองยุทธท่านผู้ว่าได้เชิญเหล่าจอมยุทธทั้งมีเกียรติและไม่มีเกียรติร่วมประลองยุทธหาคู่ให้กับลูกสาวพิสูจน์ความรักแท้โดยที่ใครสามารถเอาโบที่ผูกไว้บนเกี้ยวเอาลงมาได้ก็จะได้เป็นเจ้าบ่าวทันทีเมื่อเริ่มให้สัญญาณเหล่าจอมยุทธผู้มีเกียรติและไม่มีเกียรติรีบเข้ามาแย่งชิงโบด้วยอาการกระเฮี้ยนกระหือรือเป็นอย่างมากส่วนทางด้านฟงไสหยกพาพรรคพวกกองเชียร์มากันอย่างเยอะแต่ว่ากว่าจะมาก็หมดเวลาเข้าจวนแล้วเขาจึงขับว่าวบินผ่านกำแพงเข้ามาประลองยุทธโดยใช้วิชากังฟูต่อสู้กับเหล่าจอมยุทธซึ่งทำให้กัวจือประทับใจเป็นอย่างมากจัดการกับเหล่าจอมยุทธที่มีเกียรติและไม่มีเกียรติจนตกเวทีประลองยุทธไปแต่จอมยุทธหรือจะสู้มนุษย์เมียถิงถิงได้เข้ามาขัดขวางสามีของนางไม่ให้ไปแต่งงานกับหญิงอื่นทำให้ทั้งสองสาวได้ตบตีกันแต่คนที่อยู่ระหว่างกลางก็คือฟงไสหยกที่คอยห้ามทั้งสองฝ่ายส่วนแม่สะใภ้นั้นถึงกับคุกเข่าขอร้องถิงถิงอย่ามาป่วนงานแต่งเลยแต่บทสรุปคนที่เจ็บใจที่สุดน่าจะเป็นถิงถิงเพราะฟงไสหยกได้เลือกแม่นางกวดจือเป็นเมียเมื่อถึงเวลาเข้าหอแม่สะใภ้ได้อธิบายความจริงให้กับลูกสะใภ้ถิงถิงฟังถึงสาเหตุที่ลูกชายต้องแต่งงานกับกวดจือก็เพียงเพื่อกล่องความลับเป็นภารกิจของพรรคดอกไม้แดงเมื่อได้กล่องก็จะรีบหนีออกไปทันทีนางจึงใจเย็นขึ้นและเข้าใจในตัวสามีส่วนทางด้านกัวจือนางเองก็ต้องเสียใจเป็นอย่างมากที่รู้ทั้งรู้ว่าฟงไสหยกต้องการเพียงแค่กล่องความลับไม่ได้ต้องการนางนางจึงมอบกล่องความลับแล้วเดินออกไปจากห้องและฟงไสหยกเมื่อได้อ่านจดหมายจากกล่องได้รู้ความจริงว่าพ่อบุญธรรมของเขานั้นเป็นพี่น้องกับฮ่องเต้เฉียนหลงนั่นเองเมื่อภารกิจสำเร็จทั้ง3คนจึงรีบหนีออกจากจวนแต่ก็ถูกท่านผู้ว่าสองมณฑลอ่านเกมไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วพิสูจน์ความรักจริงให้ลูกสาวเห็นผู้ว่าสองมณฑลเตรียมยิงปืนใหญ่ฆ่าทั้ง3คนให้ตายกัวจือที่ยังมีใจรักในตัวฟงไสหยกเข้ามาช่วยโดยเอาตัวเองเป็นตัวประกันถ้าพ่อยิงปืนใหญ่เธอก็จะฆ่าตัวตายตามไปด้วยทำให้ผู้ว่าสองมณฑลนั้นจำใจตัดชนวนปืนใหญ่ทิ้งแล้วบอกให้ลูกสาวรีบหนีออกไปให้เร็วที่สุดและไกลที่สุดเมื่อกัวจือพาทั้ง3คนจนพ้นเขตอันตรายแล้วถิงถิงได้ขอบคุณกัวจือที่เข้ามาช่วยจากนั้นกัวจือก็ได้คืนป้ายหมายเลขระดับภารกิจที่นางเก็บติดตัวไว้ตลอดเวลา คืนให้กับฟงไสหยกทำเอาเรียกความสงสารให้กับฟงไสหยกและถิงถิงเป็นอย่างมากระหว่างทางทั้ง3คนขี่ม้ากลับพักได้มีคนของพ่อบ้านอยู่ขี่ม้าตามมาฆ่าแย่งชิงกล่องความลับทั้ง3คนจึงแยกทางกันฟงไสหยกกลับมาที่พักก่อนมอบกล่องความลับให้กับท่านประมุขซึ่งพ่อบุญธรรมดีใจเป็นอย่างมากระหว่างที่กำลังจะยื่นกล่องให้พ่อบ้านอยู่ได้เข้ามาแย่งกล่องความลับไปจากมือของฟงไสหยกฟงไสหยกจึงรีบเอาไปเผาในกองไฟทำลายซะบอกว่าในกล่องนั้นมีจดหมายเปิดโปงความชั่วของพ่อบ้านอยู่ที่เป็นโจรภูเขาปล้นฆ่าชาวบ้านและเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังวางแผนลอบฆ่าท่านประมุขแต่คำกล่าวหาของฟงไสหยกนั้นเหมือนจะไม่มีน้ำหนักมากพอทำให้เขาถูกกลับมองว่าปฏิบัติภารกิจไม่สำเร็จแล้วยังกล่าวหาคนอื่นเพื่อพ้นความผิดพ่อบ้านอยู่ทวงคำสัญญาว่าถ้ามาได้กล่องความลับกลับมาฟงไสหยกจะต้องถูกทำลายวรยุทธ์ประมุขเฉินจึงต้องจำใจใช้กระบี่ตัดเส้นเอ็นแขนและขาทำลายวรยุทธ์ของลูกบุญธรรมแล้วบอกกับทุกคนว่าเขาได้ทำลายวรยุทธ์ฟงไสหยกแล้วต่อจากนี้ไปใครที่มาทำร้ายฟงไสหยกเขาจะฆ่าทันทีเหมียวซุยหัวสงสารลูกชายที่ถูกทำลายวรยุทธ์จะไปเอาเรื่องกับท่านประมุขเฉินที่ลงโทษลูกชายจนเกินไปแต่งัวปังศิษย์พี่ก็รีบเข้ามาห้ามศิษย์น้องเอาไว้ท่านประมุขไม่ได้ตัดเส้นเอ็นทำลายวรยุทธ์ฟงไสหยกนั้นแค่สลบไปเมื่อฟงไสหยกฟื้นขึ้นมาเขามอบจดหมายให้วัวปังช่วยนำไปให้ท่านประมุขด้วยแต่เมื่อวัวปังเปิดอ่านจดหมายเขาก็ต้องตกใจเพราะท่านประมุขเป็นน้องชายของฮ่องเต้เฉียนหลงเป็นชาวแมนจูเขาจะเอาจดหมายไปเผาทิ้งซะเพื่อไม่ให้พ่อบ้านอยู่รู้ความลับนี้เป็นเด็ดขาดแต่เหมียวซุยหัวก็รีบคว้าจดหมายนี้มาเก็บไว้บอกว่าจะเอาไปต่อรองกับเฉียนหลงระหว่างนั้นก็มีคนมาบอกว่าพ่อบ้านอยู่พาพรรคพวกมารุมฆ่าฟงไสหยกจากนั้นทุกคนก็รีบพาฟงไสหยกหนีวัวปังมอบคัมภีร์วิชาจี้จุดให้กับศิษย์น้องบอกว่าเอาไว้ให้ฟงไสหยกฝึกวิชาโดยที่เขาเองนั้นจะอยู่รับมือพ่อบ้านอยู่เมื่อกลุ่มของพ่อบ้านอยู่มาถึงทุกคนก็ต้องหัวเราะเยาะวัวปังแต่งชุดงิ้วไปแสดงที่ไหนเพราะตั้งแต่เขาอยู่ในพรรคมา20 ปีไม่เคยแสดงวิชาฝีมือวรยุทธ์ว่ามีดีอะไรออกมาโชว์ซึ่งนิสัยของวัวปังตั้งแต่ออกท่องยุทธจักรเขาค้นพบตัวเองว่าสะดวกที่จะอยู่อย่างสบายมากกว่าไม่ต้องไปมีเรื่องมีราวกับใครแต่เมื่อสถานการณ์จวนตัววัวปังจึงต้องแสดงวรยุทธ์ออกมาใช้วิชาจี้จุดแม้แต่ไก่ก็ไม่เว้นโดนจี้จุดเช่นกันแต่สุดท้ายก็พลาดท่าโดนปูนขาวสาดใส่ตาและถูกพ่อบ้านหยูหักมือร้องตะโกนด้วยความเจ็บปวดเหมียวซุยหัวที่ได้ยินจึงรีบเข้าไปช่วยจังหวะนั้นเขาก็ได้รู้ว่าคนที่มาช่วยแบกฟงไสหยกก็คือคู่มั่นของศิษย์พี่นั่นเองเธอขอร้องให้เหมียวซุยหัวช่วยคู่มั่นของเธอกลับมาให้ได้เหมียวซุยหัวได้กระโดดเข้าไปช่วยศิษย์พี่ต่อสู้กับพ่อบ้านหยูไม่ให้ตามไปจับลูกชายแต่ก็พลาดท่ากำลังจะถูกแทงศิษย์พี่จึงเอาตัวมาบังรับกระบี่ไว้แทนยอมสละชีวิตช่วยศิษย์น้องก่อนตายบอกว่าชาติหน้าเกิดมาเจอกันอีกครั้งอย่าบังคับเขากินน้ำแกงอีกก็แล้วกันและเหมียวซุยหัวก็ถูกจับตัวไป พ่อบ้านอยู่ได้รู้ความจริงว่าเฉินเจียลู่หรือประมุขเฉินนั้นเป็นชาวแมนจูไม่ใช่ชาวฮั่นแถมเป็นน้องชายของเฉียนหลงฮ่องเต้แมนจูคนปัจจุบันเขาต้องการล้มอำนาจประมุขเฉินและขึ้นตำแหน่งหัวหน้าพรรคแทนแต่ด้วยวรยุทธ์ยังสู้ไม่ได้จึงจับตัวพี่น้องในพรรคเป็นตัวประกันประมุขเฉินจึงวางกระบี่ลงเพื่อช่วยพี่น้องที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาไม่ให้ถูกฆ่าเมื่อฟงไสหยกฟื้นขึ้นมาคนสนิทแสนลับของท่านประมุขเฉินก็เข้ามาบอกข่าวว่าตั้งแต่ประมุขเฉินถูกจับเข้าคุกคนที่มีคุณธรรมภายในพรรคดอกไม้แดงต่างถอนตัวไม่ข้องเกี่ยวกับยุทธจักรทำให้พรรคดอกไม้แดงในปัจจุบันกลายเป็นลังโจรไปแล้วส่วนแม่ของฟงไสหยกนั้นถูกจับขึงตากแดดตากลมเป็นตายเท่ากันฟงไสหยกเดินทางมาที่พรรคดอกไม้แดงเขาขอร้องให้ทุกคนเปิดทางให้เขาเข้าไปช่วยแม่แต่เมื่อทุกคนไม่ยอมเปิดทางให้เขาจึงใช้ผ้าปิดตาแล้วต่อสู้เพราะไม่อยากเห็นคนภายในพรรคต้องมาถูกฆ่าตายกันเองเมื่อฝ่าวงล้อมเข้ามาถึงด้านในเขาเห็นแม่ถูกแขวนทรมานอยู่ฟงไสหยกจึงรีบเข้าไปต่อสู้กับคนทรยศพ่อบ้านอยู่เขาต่อสู้อย่างดุเดือดแต่ก็ต้องพลาดท่าอยู่หลายครั้งเพราะต้องคอยช่วยแม่ที่ถูกเชือกรัดคออยู่แต่สุดท้ายทั้งสองคนแม่ลูกก็ได้กลายเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบฟงไสหยกได้ใช้วิชาจี้จุดที่วัวปังนั้นเคยสอนเอาไว้จี้จุดมรณะของพ่อบ้านอยู่จากนั้นจึงเกิดการซัดหมัดรัวๆพ่อบ้านอยู่ถูกถีบกระเด็นนั่งคาโต๊ะประมุขพรรคสมใจอยากขณะนั้นเชือกที่ผูกเมียวซุยหัวไว้ได้ขาดลงทั้งเมียหลวงถิงถิงและเมียรองกวดจือที่ปรับความเข้าใจกันกลายเป็นพี่น้องกันได้กระโดดเอาตัวมารองรับแม่สะใภ้เอาไว้จากนั้นพวกทหารทางราชการก็เข้ามากวาดล้างพรรคดอกไม้แดงส่วนประมุขเฉินถูกปล่อยตัวออกมาประมุขเฉินได้ชักชวนลูกบุญธรรมติดตามไปท่องยุทธจักรด้วยกันแต่ฟงไสหยกและแม่ได้ขอถอนตัวจากยุทธจักรกลับไปขายผ้าที่บ้านตามเดิมและครั้งนี้ก็ได้มีลูกสะใภ้ถึง2คนที่ได้ปรับความเข้าใจกันได้ไว้คอยช่วยธุรกิจร้านขายผ้าและหนังก็ได้จบลงอย่างมีความสุขซึ่งมาถึงตอนนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณครับ